อย่างเงี้ยคือ double รุกแล้วมันเป็นการรุกจน อันนี้คือจบไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าหมากฝ่ายขาวมันทะลึ่งเปิดรุกแบบเนี้ยครับ เปิดรุกแล้วตัวด้านหลังเนี่ยทำให้ขุนจนนะครับ อย่างเรือเนี่ยฮะทำให้ขุนจน แบบนี้ในหมากรุกไทยทำได้นะครับ ในหมากรุกเขมร สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเสมอครับ อันนี้คือเสมอเลยครับ ถือว่าเดินไม่ให้เกียรติคู่ต่อสู้ครับ อีกอันหนึ่งที่ฮามากนะฮะคืออันนี้ครับ นี่ครับ อย่างสมมุติเนี่ยผมมีเรือใช่ไหมผมเดินเรือมาปุ๊บ สีดำมันก็เดินไม่ได้ มันไม่มีตัวเดินนะครับ มันก็ต้องเดินมาเนี่ยขุนตรงขุนตามหลักก็เรือลุกจนได้ แต่สีขาวบอกสีขาวทะลึ่งนะครับ สีขาวเดินตัวนี้ ขุนสีดำเดินอีกทีหนึ่งเสมอเลยครับ ถือว่าเดินไม่ให้เกียรติคู่ต่อสู้ครับ ถ้าเกิดว่าเห็นตาลุกจนต้องลุกจนโดยทันทีนะครับ อันนี้คือกติกาของหมากรุกเขมรนะครับ ก็ตามนั้นแหละ